สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ลานประมูลสหเครนครับ ด้านหลังมีรถยอดฮิต Komatsu PC ห้าแปดแปดครับ เรามาดูกันที่ภายนอกกันเลย ไฟแท็กครับใหม่ๆ ล้อนำใหม่ๆ sprocket เหลือเพียบใช้งานได้ยาวๆแวะมาดูที่เครื่องกันนิดนึง น้ำมันไฮดรอลิกใสๆ ตัวนี้มีใบมีดดันดินนะครับ หลอดไฟติดทุกดวง มาพร้อมกับลาย piping สำหรับใส่หัวกระแทกนะครับ สภาพใหม่แกะกล่องปูพรมแดงมาเลย ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า ครับ น้อยสุดๆ ทดสอบแอร์กันนิดนึงครับ